มีเด็กเอาพวงมาลัยมาให้ย่าจุ๊บแก้มก่อนน้องอายเอ๊ะ
เจ้าไม่ยายนะ
น่ารักแท้
แล้วก็ต่อทันทีเลยค่ะ คลิปเป็น EP 2ไปเลย คลิปนี้เป็นความน่าฮักของอีหล่าน้อย ความหูจักความ ความอยู่เป็น ความไม่มีแต่จักสิเอา หลังจากอีหล่าน้อยเล่นอยู่เทิงเวทีได้มาลัยคล้องคอมา อีหล่าเฮ็ดหยังรู้บ่จ๊ะ อีหล่าเอามาลัยในคอนี่ไปคล้องคอให้ย่าหอย แล้วหอมแก้ม น่าฮักแฮง เด็กอีหยังมาฮู้จักความแท้ พอได้มาลัยมาเอาไปคล้องคอให้ย่า ย่ายิ้ม คือเงินแค่นี้ย่าบ่ได้หวังว่าสิอยากได้นำหลานดอก แต่ย่าภูมิใจในโตของหลานเนี่ย คือน่ารักน่าภูมิใจมากเลย น้องบ่ได้ลืมย่า ฮักเบิดทุกคน น้องฮักย่า เอามาลัยมาให้ย่าเบิ่งดู น้องอ๊ะอายนี่มีเป็นเด็กน้อยที่จิตใจใสบริสุทธิ์อีหลี ทุกอย่างที่ทำมาทุกคนบอกว่าน้องเป็นธรรมชาติมาก ทุกอย่างที่แสดงออกคือจากหัวใจจริงๆของน้อง ก็น้องบ่มีมารยานะ น้องยังน้อยอยู่ แต่จิตใจของน้องไม่มีความ บ่มีความ บ่มีแนวลบในหัวใจแหม มีแต่แนวบวก แล้วคลิปต่อไปสิมีให้เบิ่งว่ามีพ่อแท้ๆของน้องมาหา เดี๋ยวคุณย่าคลิปนี้เว้าเรื่องย่าหอยก่อน ย่าหอยเพิ่นก็บอกว่าก็จะเอาไว้เป็นก้นถุง เป็นทุนเป็นฮอน คุณย่าบ่รู้ว่าย่าหมายความว่าเป็นก้นให้หลาน หรือว่าเป็นสิ่งสิริมงคลในกระเป๋าย่า แต่ที่แน่ๆคือคิดบวก ย่าก็เลยบวกๆไปนำหลาน เป็นสิ่งที่บวกๆด้วยกันระหว่างย่ากับหลาน ผู้ใดเห็นผู้ใดฮัก ผู้ใดเห็นผู้ใดแพงเลย คลิปนี้คือน้องบ่ถือว่าอยู่เป็น บ่ได้ไปประจบเด็กน้อย แต่น้องมีน้ำใจ มีความคิดฮอดย่า ย่าก็น่าสิเฮ็ดกับข้าวแหละ เพราะว่าย่าหอยลาวเป็นคนดูแลเรื่องครัว ย่าหอยย่าแตงเป็นคนดูแลเรื่องกับข้าว ก็น่าสิเห็นย่าเฮ็ดงานหนัก เลยอยากไปให้กำลังใจย่า ดูน้ำจิตน้ำใจของเด็กน้อย คือน้องอายนี่สิเป็นเด็กน้อยฮู้จักความแหละ บ่ว่ากรณีใดน้องสิฮู้จักความเสมอ เราจะดูเวลาน้องการกระทำของน้องออกมาทุกอย่าง ที่เฮาสิเห็นความ ความรู้จักความมีน้ำใจ รู้จักกาลเทศะ นี่ ทุกอย่างรวมอยู่ในตัวเด็กน้อยคนนี้เลย สังเกตเบิ่งดีๆ เลย แบ่งหั้นแบ่งนี่ มีกินก็แบ่ง คุณย่ามื้อนั้นเห็น เอาฮอทดอกมาล่าไปป้อนให้คนที่ถ่ายคลิปอะ เดี๋ยวเป็นผู้ใดเนาะ คุณย่านี่ก็จำ ก็ลืม คือพอน้องกินแล้วน้องก็พร้อมที่สิแบ่ง คือแบ่งตามประสาเด็กแหละ มันอาจจะไม่เยอะ แต่นิดๆ หน่อยๆ มันเป็นการแสดงถึงความมีจิตใจอันที่สิเผื่อแผ่ให้คนอื่น บ่เอาไว้แต่เจ้าของ เวลากินอาหารคือกันเด้ น้องสิบอกว่า เอาบ่จ้า ตอนนั้นไปกินข้าวกับป้าจ๋ากับป้าอ๋อยเนาะ น้องก็สั่ง เพิ่นก็สั่ง ป้าจ๋าเพิ่นก็สั่งข้าวผัด แต่น้องอ๊ะอายสั่งยำตีนไก่ ยำตีนไก่คือเป็นของโปรดของนาง สิบ่ค่อยกินข้าวเด้ น้องอ๊ะอายบ่ค่อยมักข้าว แต่สิกินผัก วันนี้พอไปกินแล้ว ป้าจ๋าถามว่า กินนำได้บ่ อู้ กินนำเลยจ้า อีหล่ากินบ่เบิดดอก กินโลด คุณย่าเคยเว้าเทื่อหนึ่งแล้ว แต่อยากย้อนอีกเทื่อหนึ่งว่าน้องเป็นคนไม่หวงของ น้องบ่เป็นคนหวงกิน กับน้องมิลินเหมือนกัน จะคอยดูแลน้องอย่างดีเลย นี่กับน้องมิลินอีก บ่ว่าแต่กับย่าหอยเด้อ กับน้องมิลินก็เอ็นดูน้อง น้องมิลินสามารถกอดคอเอื้อย สามารถขี่หลังเอื้อยได้จั่งซี้ นี่ความมีน้ำใจของน้องอ๊ะอาย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เราสิให้เบิ่งภาพว่าเพิ่นไปหอมแก้มย่าแบบใด เป็นความเป็นตาฮักตาแพง เป็นเด็กที่น่ารัก ไม่เสียแรงที่เรารักเด็กคนนี้ เด็กคนนี้คือเป็นคนดี พ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้ย่าจุ๊บแก้มก่อนนะคะ เออ
น่ารักมากเลย โอ้ย อีหล่าแม่ก็เป็นตาฮักแต่ลูก
มีเด็กเอาพวงมาลัยมาให้ย่า จุ๊บแก้มก่อนนะคะ เออ
น่ารักมากเลย โอ้ย อีหล่าแม่ก็เป็นตาฮักแต่ลูก
คุณย่ามันดีใจละ
ย่ามันยิ้ม น่ารัก
<laughs>
น่ารักแท้
สาวดีใจ
กุหลาบ กุหลาบ
มีเด็กเอาพวงมาลัยมาให้ย่า จุ๊บแก้มก่อนนะคะ เออ
น่ารักมากเลย โอ้ย อีหล่าแม่ก็เป็นตาฮักแต่ลูก
คุณย่ามันดีใจละ
น่ารักแท้
สาวดีใจ มีเด็กเอาพวงมาลัยมาให้ย่าจุ๊บแก้มก่อนนะไงเอ๊ะ
น่ารักมากเลยโอ้ยหล่าแม่เป็นตาหักเป็นลูก
คุณย่ามันดีใจละ
น่ารักแท้
สาวดีใจ
ล่ะ